ลำดับต่อไปหมวดที่ สาม หมวดนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นำเสนอโดยคุณครูโกวิท วันศรีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ทดสอบทดสอบ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับในหมวดที่สามนะครับที่ทางโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาคมจะได้มานำเสนอนะครับก็คือใน ในส่วนที่เป็นหมวดในเรื่องของนักเรียนแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ สำหรับในเรื่องของการรับฟังเสียงของนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาคมนะครับ ได้ดำเนินการในเรื่องของการรับฟังเสียงนักเรียนที่เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นนักเรียนในอนาคต โรงเรียนของเราได้เน้นในส่วนที่นักเรียนที่เป็นปัจจุบันเพราะว่า นักเรียนที่เรียนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเมื่อจบการศึกษาไปก็จะกลายเป็นนักเรียนที่เป็นอดีตนะครับแล้วก็ถ้าเราจัดการเรียนการสอนนะครับโดยมีหัวใจหลักก็คือตัวหลักสูตรเนี่ยมาดำเนินการมามาขับเคลื่อนให้ตรงกับความต้องการของนักเรียนแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย เมื่อปัจจุบันดีนะครับนักเรียนในอนาคตซึ่งเป็นนักเรียนในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีการบอกต่อ เมื่อพี่มาเรียนเมื่อน้องมาเรียนกลับไปบ้านนักเรียนในอนาคตกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือนักเรียนกลุ่มป หก พี่ไปบอก พี่มาน้องก็มานะครับอันนี้ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ส่วนที่เรา จัดกิจกรรมเสร็จนะครับก็จะมีการไปดำเนินการจัดทำหลักสูตรนะครับในช่วงที่เรามีการดำเนินการเราก็จะมีการ ประเมินความพึงพอใจในแต่ละกิจกรรมประเมินเพื่ออะไรประเมินเพื่อจะได้รู้ว่ากิจกรรมที่เราจัดนั้น นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั้น พึงพอใจหรือไม่ มีส่วนไหนบ้างที่จะต้องปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็คือการประเมินความพึงพอใจ ถ้ากิจกรรมที่เราดำเนินการตามหลักสูตร ซึ่งหลักสูตร ก็จะมี เพิ่มเติมมีเหมือนกับโรงเรียนอื่นๆทั่วไปนะครับ ตรงนี้เมื่อประเมินความพึงพอใจเสร็จ เมื่อนักเรียนพึงพอใจก็จะเกิดความผูกพัน ถ้านักเรียนไม่พึงพอใจในกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการตามหลักสูตร ก็จะไม่ผูกพัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ การประเมินความพึงพอใจโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคมก็เล็งเห็นความสำคัญอยู่ตรงนี้ นอกจากนี้เราดำเนินการแล้ว เราคิดว่าตัวเองดี เราคิดว่าตัวเองมาถูกทางแล้ว เรามองแค่เห็นตัวเอง แต่เรายังไม่ได้เห็นข้างนอก เราเลยลองเทียบนะครับ มีโรงเรียนที่เป็นคู่เทียบของเราเพื่อประเมินความพึงพอใจกับเป็นคู่แข่งนะครับ ก็คือโรงเรียนบึงบะลูวิทยา เราดำเนินการตามหลักสูตรแล้วเราเอาผลทดสอบโอเน็ตไปเทียบ ปรากฏว่าผลการทดสอบโอเน็ตของเราสูงกว่าโรงเรียนที่เป็นคู่เทียบหรือว่าคู่แข่งของเรานะครับ อันนี้แสดงว่าในเรื่องของหลักสูตรเรามาถูกทางแล้ว ก็ ดำเนินการต่อไปพัฒนาต่อไป ในเรื่องที่เราดำเนินการแล้วไม่เป็นที่พึงพอใจของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เราก็นำกลับมาปรับปรุงและก็พัฒนานะครับ อันนี้คือหัวใจหลัก หัวใจหลักของโรงเรียนในการขับเคลื่อนนะครับ เพื่อมุ่งผลไปสู่นักเรียนและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ โรงเรียนก็จะมีการจัดทำหลักสูตรนะครับ นอกจากนี้ก็มีการสนับสนุนนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในหลักสูตรจะมีการจำจำแนกนักเรียนออกนะครับ ที่ก่อนที่นักเรียนจะมาเข้าเรียน เพราะฉะนั้นในตัวหลักสูตรเนี่ยเราจะมีการดำเนินการตามปกติเหมือนโรงเรียนอื่นๆทั่วๆไป แต่เราเน้นหลังจากที่ดำเนินการเสร็จแล้ว เรามีการประเมินมีการวัดผลนะครับ แล้วนำเอาผลตัวนั้นกลับมาพัฒนาต่อยอด ถ้าดีก็คือต่อยอดต่อไป ถ้าไม่ดีก็มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อันนี้จะเป็นโครงสร้างนะครับ เป็นลูกศรที่ ได้ได้ชี้แจงให้เห็นนะครับ หลักสูตรที่เราดำเนินการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคม นำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ นะครับ ของนักเรียนและผู้ได้ส่วนเสีย สร้างความสัมพันธ์ยังไงนะครับ ก็คือกิจกรรมที่เราจัดนะครับ อย่างเช่นกิจกรรม ปัจฉิมนิเทศ ปฐมนิเทศ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้นักเรียนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในกิจกรรมของทุกๆทุกๆอย่างที่โรงเรียนจัดขึ้น เสร็จแล้วก็สอบถามนะครับ ตรงนี้ถ้านักเรียนพึงพอใจกิจกรรมตรงนี้เราก็จะมีการคงอยู่แล้วก็พัฒนาต่อไป เมื่อนักเรียนพึงพอใจ นั่นหมายถึงคือถ้าเราชอบนั่นคือความสัมพันธ์เกิดขึ้น ความผูกพันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อความผูกพันเกิดขึ้น นักเรียนที่เรียนจบไป กลับมาทำอะไรครับ กลับมาแนะนำกลับมาแนะแนว คนที่กลับมาบอกและกลับมาแนะนำรุ่นน้องๆได้ดีที่สุด คือคนที่จบจากบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้คือกันทรลักษ์วิทยาคม ถ้ารุ่นพี่ออกไปแล้วอะไรดีอะไรไม่ดีกลับมาบอก กลับมาแนะนำนั่นก็คือรุ่นน้องก็จะได้รับในส่วนตรงนั้นไป นั่นคือการเกิดความสัมพันธ์หรือความผูกพันที่เกิดขึ้น ในการเกิดความสัมพันธ์และความผูกพันที่เกิดขึ้น ก็จะต้องมีเรียกว่าข้อร้องเรียน ข้อร้องเรียนที่โรงเรียนเราเคยเจอเคยพบก็มีนะครับ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่น ผู้ปกครองนัก ผู้ปกครองนักเรียน แจ้งมาว่า ทำไมโรงเรียนจึงมีการจัดระดมทรัพยากรเพื่อจ้างภารโรงหรือจ้างคุณครู โรงเรียนใหญ่ขนาดนี้ไม่มีงบประมาณในการจ้าง ช่องทางในการร้องเรียน โรงเรียนเปิดหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook ต่างๆนะครับ อันนี้ผู้ปกครองร้องเรียนมาในช่องทาง Facebook โรงเรียนเห็นข้อร้องเรียนดังกล่าวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และก็ไม่ได้เป็นความผิดของ ผู้ปกครองหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ เขาก็มีการสอบถามข้อร้องเรียน เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็ โดยท่านผู้อำนวยการก็มีการตั้งคณะกรรมการนะครับ มีการดำเนินการตรวจสอบข้อร้องเรียนว่าเป็นจริงหรือไม่ และสุดท้ายนะครับ ข้อร้องเรียนนี้ ได้ข้อยุติเราเรียกกรรมการประชุมชี้แจงในการประชุมผู้ปกครอง แจ้งไปยังนักเรียนและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ถ้าผู้ปกครองหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่พอใจสามารถร้องเรียนต่อได้ แต่ข้อยุติที่ผ่านๆมาข้อร้องเรียนที่ผ่านๆมาก็คือยุติที่โรงเรียนนะครับ อันนี้ก็คือ การดำเนินการของโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคมในเรื่องของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในหมวดที่สามก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ